มีของ Intel Graphics UHD ด้วยนะครับ แล้วก็มีการ์ดจอ NVIDIA GT RTX 3050 Ti นะครับ ก็ SSD สวัสดีครับ เจอกันนะครับกับผมช่างพงษ์ สำหรับคลิปนี้นะครับ เราไม่ได้มาซ่อมนะครับ ผมจะมา ลูกค้าสั่งซื้อโน้ตบุ๊กนะครับ ทีนี้ลูกค้าสั่งซื้อโน้ตบุ๊กผมอยากให้เพื่อนๆดู โน้ตบุ๊กรุ่นนี้ก็ถือว่าโอเคมากนะครับสำหรับความรู้สึกที่ผมได้ใช้แล้วผมว่าโอเคมากเลย เป็นโน้ตบุ๊กของ GIGABYTE นะครับ GIGABYTE โมเดลอะไรแล้วหน้าตาประมาณไหน เดี๋ยวเรามาดูพร้อม ๆ กันเลยนะครับ เพื่อนๆมาดูกันนะครับ วิธีการดูโมเดลของเครื่องรุ่นนี้ก่อนเลย สวยมากนะครับ GIGABYTE ตัวนี้สวยเลย ผมบอกได้เลย ในฐานะช่างคนหนึ่งผมไม่ได้ยุได้โยนนะครับ ไม่ได้มีสปอนเซอร์อะไรกับผมเลยนะครับ ผมอยากให้เพื่อนๆดูก่อนนะครับ ก็จะเป็น GIGABYTE โมเดล G5 MD นะครับ G5 หัวก็เป็นวรรค MD นะครับ G5 MD นะครับ ด้านหลังก็จะมีพอร์ต HDMI นะครับ แล้วก็Thunderbolt นะครับ อันนี้น่าจะเป็น Thunderbolt นะครับ HDMI แล้วก็ LAN port นะครับ แล้วก็สายชาร์จนะครับ ด้านข้างก็จะเป็นType C นะครับ Data นะครับ Data Type C แล้วก็ USB 3.0 ด้านนี้ก็จะเป็น ผมขอโทษUSB มี USB 2.0 นะครับ แล้วก็ USB 3.0 อีกหนึ่งพอร์ตตรงนี้นะครับ แล้วก็มี ไมค์นะครับ พอร์ตไมค์แล้วก็พอร์ตหูฟังนะครับ ดีไซน์ก็สวยสวยมากนะครับ อ่ะดูกันนะครับ เครื่องนี้ถือว่าแรงมากนะครับ เปิดเครื่องเลย ดูกันนะครับ เครื่องใหม่ ผมแนะนำให้ลูกค้าใช้ก็ประมาณนี้ครับว่าเครื่องก็จะต้องเร็วหน่อยนะครับ โอเค เปิดเครื่องนะครับ คีย์บอร์ดจะเป็น มี backlight นะครับ backlight คีย์บอร์ดเดี๋ยวดูกันนะครับว่าเข้า OS เราเร็วไหมนะครับ แล้วเรามาดูสเปคกันด้วย นะครับ ผมขออนุญาตใช้เมาส์นะครับ ใช้ touchpad ก็ได้นะครับ นี่เข้าเลยนะครับ อันนี้เป็น OS แท้นะครับ OS แท้เป็น Single Language เป็น Windows 11 นะครับ ดูกันนะครับ ผมจะให้ดูสเปคของเครื่องก่อนเลย เครื่องเป็นCore i5 i5-11400H นะครับ 2.4 2.70 GHz นะครับ อันนี้จะเป็น Gen 11 นะครับ Install RAM 16 จิกนะครับ นี่เห็นไหมครับ 16 จิกนะครับ ตอนนี้ใช้ OS มองเห็นที่ 15.8 GIGABYTE นะครับ ก็ถือว่า Maximum แล้วนะครับ เป็น Windows Edition Windows 11 Home นะครับ Single Language นะครับ เวอร์ชัน 21H 21H2 นะครับ โอเค ผมได้เข้าแล้วนะครับ มาดูสเปคอื่นนะครับ ก็จะเป็น เดี๋ยวผมจะซูมให้แล้วกันนะครับ จะได้เห็นชัดๆกัน บางทีอาจจะมองไม่ชัดนะครับ ปรับแสงลดลงแล้วกันนะครับ เพื่อนๆจะได้มองเห็นชัดๆเลย เพิ่มอีกนิดนึงนะครับโอเคนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น การ์ดจอ มีของ Intel Graphics UHD ด้วยนะครับ แล้วก็มีการ์ดจอ NVIDIA GT RTX 3050 Ti นะครับ ก็ SSD นะครับ เป็น SSD 512 GB นะครับ ถือว่าเร็วมากนะครับ นี่เลยครับ เห็นไหมครับ Gen 11 นะครับ RTX 3050 Ti นะครับ ผมบอกได้เลยครับเฟี้ยว ลูกค้าเอาไป ตัดต่อวิดีโอนะครับ ผมก็เลยแนะนำเลย ตัดต่อคลิปนะครับ อันนี้ การันตีนะครับว่าลื่นไหล ผมขออนุญาตแอบเปิดโปรแกรมนิดหนึ่งนะครับ ดูนะครับว่า จะวิ่งเข้าโปรแกรมใช้เวลาเร็วไหมนะครับ โปรแกรมเขาค่อนข้างที่จะ เร็วมากนะครับ โอเคนะครับ อันนี้ปิดเลยนะWi-Fi นะครับ เป็น ตัวนี้เป็น Wi-Fi เร็วมากนะครับ Wi-Fi ตัวใหม่นะครับ เดี๋ยวดูนะครับ ผมจะเข้าอินเทอร์เน็ตอะไรนะครับ ปกติผมใช้ Wi-Fi ในร้าน รองรับ 2.4 กับ 5.0 นะครับ แต่ของเขานี่จะเร็วกว่าปกติครับ เขาจะเป็น fast อะไรสักอย่างนะครับ ผมก็ไม่ได้รู้ครับ แต่ผมเปิดแล้วมันถือว่าเร็วมาก ผมก็เลยชอบมากครับ เดี๋ยวเปิดนะครับ ผมดูให้ดู 4K เลยแล้วกันนะครับ 4K นะครับ ผมชอบดู 4K ภาพเขาจะ ชัดมากครับ จอเป็นIPS Full HD นะครับกระซิบเบาๆราคาจอค่อนข้างสูงนิดนึงนะครับ แต่ถือว่า สวยในระดับหนึ่งเลยนะครับ ผมขอดันเป็น Full HD นะครับ 4K นะครับ นี่ครับ รันวิดีโอ 4K เลยนะครับ สวยมากครับ และ ผมออกจาก 4K ไปนะครับ ตัดเสียงออกไปนะครับ เครื่องนี้จะมีฟังก์ชันปรับด้วยนะครับ ปรับพัดลม gaming นะครับ ตอนนี้เป็น gaming ปรับพัดลมได้นะครับนี่เห็นไหมครับ fan speed control นะครับ LED นะครับ LED คีย์บอร์ดนี่สามารถปรับสีได้นะครับ จะปรับเป็นสีอะไรก็ได้นะครับนี่เห็นไหมครับ ปรับด้านล่าง ผมปรับโปรแกรมก็วิ่งเลยนะครับ เห็นไหมครับ อันนี้เป็นของ พี่เชษนะครับ ลานเทปาล์มนะครับ ซื้อให้ลูกชาย ผมชอบมากนะครับนี่มองตรงเลยชอบมากครับ จะเลือกสีอะไรก็ได้นะครับ วันนี้อยากเป็นโทนสีอะไรนะครับ สีแดงก็ จี๊ดจ๊าดไปนะครับนี่ พัดลมปรับได้ครับ คีย์บอร์ด LED ปรับได้ครับ Power Mode ก็ปรับได้นะครับ ถือว่าสุดนะครับ เครื่องนี้สุดผมฟัง ราคาก็อยู่ประมาณนะครับ ราคาก็อยู่ประมาณ ยังเหลือไม่กี่ร้อยก็ถึง 50,000 นะครับ ยังเหลือไม่กี่ร้อยถึง 50,000 นะครับเป็น gaming confirm เลยว่าดีครับ โอเคนะครับเดี๋ยวผมให้ดูก่อน ให้เพื่อนๆดูแบบ ยั่วน้ำลายนิดหนึ่ง นะครับ backlight นะครับ จอนะครับ ด้านหลังของเขาก็นี่ผมชอบที่โลโก้มากนะครับ โอเคนะครับก็ไม่ได้มีอะไรหรอกครับมาคุยกันให้ฟัง เห็นแล้วชอบนะครับช่างชอบ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับคุณพิเชษฐ์พี่อ้อยนะครับที่ไว้วางใจสั่งโน้ตบุ๊กกับทางร้านนะครับทางเรามาแค่ดูแลโปรแกรมนะครับตรวจเช็คเครื่องแล้วก็จะส่งเครื่องให้คุณพี่นะครับ และเพื่อนๆท่านไหนสนใจก็ ติดต่อร้านขายนะครับผมไม่เกี่ยวครับผมแค่สั่งผ่านมานะครับเพื่อมาดูแลให้คุณพี่ให้โอเคนะครับเครื่องโอเค และคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ